สวัสเอ่อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวปืนกันอีกแล้วนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวปืน ทั้งหมดเลยนะผมน่าจะ อาวุธแล้วก็พาหนะนะผม วันนี้อันนี้ทำยัง วายร้ายปลิดชีพนะผมทำยัง ยังมั้งลองดูด้วยกันว่าทำยังนะผม ลองคอมเมนต์ดูด้วยกันว่าจะทำทำยังนะผม ยังจำไม่ได้เหมือนเดิม เพราะเพราะเพราะปืนนี้มันได้มา งงๆนิดหนึ่ง มา แล้วก็จะรีวิวรีวิวรถด้วยนะผม เพราะว่าตอนนี้นะผม ตอนนี้ผมมีรายการอะไรวะ รายการแมตช์ดีนะผมของ เปสสองพันยี่สิบสองนะผมที่ผมจะทำในวันนี้นะผม ก็ ก็เลยต้องมาทำกันนะครับผม แต่ฟุตไฟฟุตไฟทำยัง ยังใช่ไหมโอเค โอเค โอเค อาวุธนะผม มา เราจะมาเล่น กันนะครับผม ดูดอกขึ้นเนาะแม่ แป๊บนะ แป๊บขอเปลี่ยนก่อน ไม่เข้าท่าเลย ดูเหมือนสมทยานาม หล่อโคตรๆแป๊บนะเป็นอันนี้ก่อน โอเค เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน ส่วนสีเหรอ เรื่องสีก็เออผมขอ ม่วง โอ้ไม่ม่วงไม่ม่วงกับนะ นี่กัน เพราะว่า ชอบพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้ว มา เราจะใช้ปืนพกกันนะครับผม challenge คือเราจะ นี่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  นี่นี่ นี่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  นี่อือหือ นี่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  นี่ ไว้ นี่นี่นี่ ไอ้บึ้มมาใช่ไหมไอ้นั่นไงบึ้มมาไงเออ มันต้องระเบิดแน่นอนเหมือนกับ เครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินยากจังวะ ไอ้ตอนที่เป็นเมาเซอร์นี่น่ะเออ มีที่ยิง ยิงรับมัน นี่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  อืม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 โอเคอืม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 ยิงยากจังวะ ยิงยากจังวะโอ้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 โอเค โอ้อัตราเร่งก็อะไรนั่นน่ะ แล้วอ่ะนักเรียนมีไหนไม่โอเค โอเคนะครับผม โอเคผมลืมลืมดูสแตทนะผม วายร้ายปลิดชีพนะผมความเสียหายห้าสิบเอ็ดโอ้โหน้อยมากน้อยมากทำไมยิงไม่แรงขนาดนั้น รุนแรงนะผมก็เจ็ดสองเจ็ดหกด้วยความที่เป็นปืนที่ เก่าเกินกู ความเสียหายก็ห้าสิบเอ็ดก็ เบา รอบตอนเด็กคิงก็ร้อยเก้าสิบก็เออไวนะกระสุนนี่สิบนัด แม่งเลสยิงสามสิบนัดไม่มีหรอกโอเค แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวยานพาหนะกันนะครับผมผมจะเอาหมดแหละเพราะว่าตอนนี้คือมี match day นะผมซึ่ง match day ที่ ที่เป็นอีเวนต์นั่นแหละ อีเวนต์ที่เปส หรือว่า อะไร ดีมทีมอะหรือว่าโหมดทำทีมนะผมไม่รู้อะไรวะ โอ้โห แม่เล่นสตอรับวันตรุษจีนแต่ตอนวันนี้วันตรุษจีนแต่ วันนี้มันยังไม่ตรุษจีนเลยนี่หว่า โอเคลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยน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 เลย โอ้โหอะไรวะ มา ปิดดนตรีก่อนก่อนลิขสิทธิ์เพลงมันจะมาเนี่ย โอ้โหยิงนัดเดียวไปแล้วครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ครับผมคน ได้ลัมโบกินี่เนี่ย ไม่ก็เอาระเบิด บึ้มแม่งเลย
We've got a five oh two in,
งั้นหนีแล้วกัน
no, uh, six seventy-three or something. Anyway, just respond.
หนีก่อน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  โอเค
We've lost eyes on the suspect. Stand down for now.
บาย
All units, be advised, got a situation. Cease pursuit. We've lost him.
ขับจีนในเกม gangstar new olrleans นะผม โดน อันนี้มี โอเค เดี๋ยวดูว่าเครื่องบิน อย่างนั้นเอาที่สอง ยิงแม่งเลย โอ้เกือบอีกครั้งหนึ่ง โอเค อ้าว ลืมดู stat นะผมดูลืมดู stat เออลืมดู stat stat เท่าไหร่วะเนี่ย ฟลุกไฟนะผม ความเร่งนี่ก็ สี่ร้อยสิบสี่ อู้ไวนะ มันก็เลเวลสี่ก็พอสมควรก็เออ ก็ไวอยู่นะ ความเร็วสุดที่ ห้าร้อยหกสิบสาม ไวชิบหายเลย เออ ไวโคตรๆคือแบบสองดาวคือแบบกากๆก็แหละ แต่ความเร็วก็ไม่เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะ การควบคุมก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะผมก็ควบคุมได้ง่ายมาก เกาะก็คือ สองพันหนึ่ง แม่ นึกว่าเรียก นึกว่าปีชื่อ นึกว่า นึกว่า นึกว่าปีแล้วแหละ แม่ สองพันหนึ่ง ส่วนตัวต่อไปก็ ไฮบริดนะผม แล้วก็ ปืนไหนวะ ปืนลูกซองนะผม เครื่องสน เครื่องสนเท่ ชื่อมันอ่านยากจังวะ แต่นี่เป็นปืนสุดท้ายนะตอนนี้ครับผม ก็คือเป็นปืนเลเวลสอง เดี๋ยวจะเลเวลสามก็น่าจะเป็น Desert Eagle นั่นแหละครับผม ส่วนนี้เนี่ย อย่าลืมดู matchday ของ PES สองพันยี่สิบสอง นะครับผม หรือว่าที่ผมทำมาแหละนะครับผม ส่วนนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุด สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับผม เย่